คราวเนี้ยเพื่อนๆจะไปทำเซตที่สอง สาม สี่ต่อเนี่ยจะวิ่ง quest ก็ได้หรือจะไปทำต่อเพื่อนๆก็กดตัว J ครับอันนี้เพื่อนผมแนะนำมาเลยนะกดตัว J ปุ้มแล้วเพื่อนๆมาดูตรงนี้สำนักอื่นก็เหมือนกันอะไรที่มันเขียนว่าหนึ่ง สอง สามเนี่ยให้เพื่อนๆรู้ไว้นะว่ามันเป็นเซต skill เออประมาณนี้เพื่อนๆอยากจะทำเซตสองเซตสามอ่ะเพื่อนๆก็กดที่ชื่อสีเขียวๆนี้มันก็จะวิ่งไปทำแต่ว่านี้ผมกดแล้วมันขึ้นแดงๆอะไรเพื่อนๆก็อ่านครับเพราะว่ามันอาจจะอยู่ใน map ที่มันกดไม่ได้อะไรประมาณนี้ก็ว่าไปอ่ะแล้วก็ผมให้สังเกตนิดนึงถ้าตรงเนี้ย เพื่อนๆต้องกดนี้นะถ้าไม่ทำอะไรเพื่อนๆกดนี้ไว้เลยครับมันจะทำให้แบบฝึกปานอ่ะปานอะไรเพื่อนๆกด K มาเหมือนเดิมเนี่ยปานแรกเนี่ยถ้าเคล็ดจิตเยือกอะไรเนี่ยเพื่อนๆกดไว้เลยครับให้มันแบบขึ้นไปเรื่อยๆมันขึ้นไปถึงแบบเนี่ยกดดูใหม่มันขึ้นไปถึงนี่ผมขั้นหนึ่งนะมันขึ้นไปถึงสิบห้า สิบอะไรกว่าผมจะโหดครับประมาณนี้หรือไม่กดนี้ได้อะแล้วก็กดกินได้ไหมถ้ามีก็กินครับนี่กินไปเรื่อยๆอย่างที่เพื่อนผมบอกมียาอะไรแม่งกดกินรัวๆเลยครับเนี่ยจริงๆถ้ามีในกระเป๋าอย่างนี้นะเนี่ยยาตรงนี้นะกดกินแล้วก็ถุงพวกนี้เพื่อนๆกดเปิดได้นะมันเป็นถุงเหมือนผู้เล่นใหม่เนี่ยบูมมันก็จะได้ยามาอ่ะเหมือนแบบเนี้ยนะมันจะบอกว่ายามาเต็มเลยกดเข้าไปยังไงต่ออ่ะแล้วก็มีคลังอันนี้มันสอนเลยอ่ะคร่าวๆเลยอ่ะนี่กดไปปิดหรือไม่กดนี้ไปก่อนก็ได้เพราะว่าเรายังไม่มียาฝึกเรากดที่ยามันดูก่อนว่ายาอะไรเนี่ยอย่างเช่นยาเนี่ยแดกแม่งให้หมดแล้วแดกเอาให้หมดอ่ะแดกแดกยาเนี่ยที่มันเขียนว่าบัวหิมะร้อยปีแม่งแดกก่อนครับเพื่อนผมบอกให้แดกไม่รู้มันคืออะไรแดกไปก่อนเออแล้วก็ยาเส้นเอ็นประสานอะไรเนี่ยแม่งแดกต่อครับนี่แดกไปเลยแดกแดกรัวๆเลยอ่ะเนี่ยอ่ะแดกเห็นไหมขึ้นแบบถล่มทลายครับอันนี้ไม่รู้อะไรนะอ่าไม่ต้องไปสนใจครับปิดปิดไปก่อนเพราะว่าผมก็ไม่รู้ผมไม่รู้จะสอนอะไรเพื่อนเหมือนกันแต่ผมรู้ว่าแดกไปก่อนครับแดกรัวๆแบบนี้เลยนี่แดกทะลุไปเลยแล้วเดี๋ยวค่อยไปดูว่าปานเราไปถึงไหนอ่ะนี้แบบว่า อันนี้ข้ามไปก่อนเรายังไม่ไปมันเรากูยังงงอยู่มึงอย่ารีบพากูไปที่อื่นอ่ะกดไปนี่พอถึงจุดนี้เพื่อนๆกดตัว K มาใหม่อ่ะเพื่อนๆจะเห็นว่าน่าจะขึ้นสู่แล้วนี่วิชาสิบเอ็ดแล้วนะคือดูใหม่นะ ไปขั้นสิบเอ็ดแล้วของจริงนะครับเริ่มโหดแล้วครับนี่ก็คือกินยาเมื่อกี้อย่างเยอะอ่ะหายไปเยอะมากแต่ผมไม่รู้ยาอะไรกดไปเลยแล้วก็มีกระเป๋าอะไรสักอย่างเพื่อนๆแม่งกดเปิดก่อนอะไรที่เปิดได้กดแต่ก็ต้องดูกระเป๋าดีๆนะอ่ะมาอีกแล้วก็ถ้าเป็นยาอะไรเกี่ยวกับเส้นเอ็นแม่งแดกก่อนครับนี่แดกไปไอ้นี่มันโถก็แดกไปครับแต่ว่ามันไม่เกี่ยวกับพลังอะไรนะมันแบบทำให้แบบเขาเรียกว่าหิวอะไรพวกเนี้ยอ่ะแดกไปแล้วก็ถ้าไม่มีอะไรแล้วก็กดเปิดกล่องอีกอ่ะเปิดไปเรื่อยๆอ่ะแต่อย่าให้กระเป๋ามันเต็มนะนี่มันจะมีอะไรอีกไม่รู้ก็กดอันนี้ไม่รู้อะไรนี้กดผมก็จำไม่ได้แล้วก็ปิดไปก่อนแต่รู้สึกว่าป้ายนี้มันเอาไว้แลกของพี่ไม่ไม่ต้องสนใจแม่งกดอันอื่นก่อนอ่ะเดี๋ยวบอกไปทีละนิดอ่ะอันนี้ก็แลกของเหมือนกันก็ยกเลิกแม่งไปก็เหมือนเอาไว้แลกของครับแลกแบบอ่าแลกอุปกรณ์แลกวิชาอะไรก็ว่าไปครับถ้าเห็นป้ายแบบเนี้ยเนี่ยหลักฐานเกียรติยศอะไรเนี่ยอ่ะกดใช้ก็ได้ครับเมื่อกี้เออกดยืนยันก็ได้เมื่อกี้ผมกดสองรอบเพราะว่าผมไม่กดยืนยันไงเนี่ยพอเก็บปุ๊บกดยืนยันไปมันจะเข้าไปเก็บในตัวครับอันนี้กดไปก่อนผมไม่รู้กดไปก่อนตอนนี้เพราะว่าแรกๆเราอย่าไปสนใจอะไรมากครับนี่กดไปก่อนถ้าเพื่อนๆซีเรียสเพื่อนต้องไปดูคนที่เขาสอนแบบจริงจังแต่นี่คือผมพยายามทำให้มันเล่นง่ายๆเพื่อนๆกดตามนี้ไปก่อนอ่ะแล้วก็เปิดอันนี้คือ ทำให้มันเล่นง่ายก่อนไม่งั้นเดี๋ยวมึงลบเกมกูเชื่อมึงลบอ่าเมื่อกี้เห็นว่าได้อุปกรณ์สวมใส่นะเพื่อนๆมากดใส่ก่อนเลยครับนี่รองเท้าอ่ะดีกว่าเห็นไหมครับค่าป้องกันยี่สิบหกอ่ะเราใส่อยู่มันจะเขียนว่าติดตั้งแล้วก็คือเราใส่อยู่หกมันมีของใหม่มายี่สิบหกแม่งใส่สิครับอ่ะแล้วก็ถ้าเพื่อนๆกดใส่ปุ๊บมันขึ้นนี้เพื่อนๆต้องตั้งค่าครับก็ไปตั้งค่าเหมือนกับอ่าเวลาเราจะใส่ของหรือทิ้งของอะไรประมาณนี้มันจะต้องมีเลขอ่ะแบบอย่างเช่นหนึ่ง สอง สาม สี่ก็ได้อ่ะเดี๋ยวผมใส่ไอ้ไอ้นี้คิดง่ายๆนะมันคือรหัส เอ ที เอ็ม เพื่อนๆใส่เลยก็ได้เพราะว่ามันจะจำง่ายแล้วก็เวลาเพื่อนแบบจะทิ้งของหรือใครแฮ็ก ไอ ดี มาเขาจะไม่รู้รหัสนี้แล้วมันสุ่มยากเสียเวลามากอ่ะใส่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอ่ะใส่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเพราะว่าตัวนี้ผมไม่ได้เล่นอยู่แล้วผมเอามาทำคลิปเท่านั้นอ่ะก็กดสำเร็จไปหนึ่ง สองก็ยืนยันปุ้มแค่นี้อ่ะก็ปิดแล้วก็ใส่ได้อ่ะเห็นไหมมันจะใส่ได้อันนี้ใส่เลยถ้ามันไม่มีเทียบอ่ะใส่เลย อ่ะใส่เลยอ่ะถ้าแบบนี้น่าจะเป็นแฟร์กดใส่ไปเลยส่วนอันนี้ชุดผู้หญิงใส่ได้แม่งมึงใส่เลยแต่ผมว่ามันใส่ไม่ได้อ่ะประมาณนี้ก็จะได้ประมาณนี้แล้วก็อันนี้วิชาอะไรไม่รู้กดแม่งเรียนเลยอ่านก่อนมันเป็นเรื่องอะไรกูอ่านก่อนอ่ะแล้วก็เปิดเปิดไม่ได้แล้วก็เปิดอ่ะเปิดกล่องสีฟ้าต่อมาปุ่มได้โอ้โหยาอย่างเยอะอะไรก็ไม่รู้เก็บไปก่อนเพราะว่าอันนี้เต็มถ้ามันขึ้นแบบนี้มันขึ้นเต็มครับก็ปิดไปก่อนแล้วก็เรียนก่อนอ่ะเรียนรู้มันน่าจะเป็นวิชาแบบพื้นฐานอันนี้ผมไม่รู้ว่าอะไรนะอ่ะเนี่ยเห็นไหมก็คือวิชาแบบ ฆ่าคนอะไรพื้นฐานมันแบบว่าแบบเป็นแบบ skill แบบเนี้ยเพื่อนๆไปอ่านเองการโจมตีอาวุธลับการใช้อาวุธลับในยุทธภพอะไรประมาณนี้อ่ะเราก็เรียนไปก่อนครับเพราะว่ามันเป็นเหมือน skill พื้นฐานอ่ะ skill นอกเหนือจากสำนักอ่ะวิชาแบบนั่งสมาธิเอามาตั้งตรงนี้ก่อนก็ได้อ่ะอ่ะเดี๋ยวคลิกก่อนอ่ะแล้วก็ข้ามแล้วก็ตั้งตรงนี้ก่อนก็ได้ตั้งแทนในนี้อ่ะปิดไป อ่ะแล้วก็อันนี้อะไรเนี่ยติดมือมาอ่ะเรียนต่อ เออแล้วก็อันนี้คืออันนี้คือวิชาตัวเบาครับเอออย่างสำคัญดังนั้นคือไอ้กล่องเมื่อกี้ต้องกดเพื่อเรียนไม่งั้นเพื่อนจะกระโดดสูงอะไรไม่ได้อะเรียนรู้ต่ออะขึ้นมา มันคือวิชาอะไรเนี่ยเป็นของสายหมัดนะอ่าก็เรายังไม่ต้องติดตั้งก่อนก็ได้แล้วก็กดปิดไปอ่ะเราเราเรียนรู้เพื่อให้มันออกไปจากตัวเราก่อนเพราะเราจะเปิดแบบของมันจะเต็มไงเราก็อ่ะนี่ก็คลิกไป คลิกแล้วก็เอามาตั้งนี้อ่ะแล้วก็ปิดไปก่อนอย่างนี้ก็ได้อ่ะคลิกไปเรียนรู้ไปก่อนครับเพราะว่าเมื่อกี้เซตหนึ่งเราเปลี่ยนแล้วเรากดมาเปลี่ยนก็ได้ทีหลังแต่ว่าผมไม่ได้เล่นหมัดอยู่แล้วไงถ้าใครชอบแนวหมัดก็เอามาใส่ตั้งได้นะเนี่ยเอามาตั้งแทนได้จริงๆแต่ว่าต้องเปลี่ยนเซตก่อนนะครับเปลี่ยนตรงเนี้ยแถบเนี้ยเป็นเป็นสามหรือว่าเป็นหนึ่งกลับไปก็ได้เนี่ยแล้วก็ไปใส่ให้มันครบก็ได้มันจะได้แบบ เรียงเป็นเซตเป็นเซตอ่ะมันจะดีกว่าอะไรประมาณนี้ส่วน item อื่นที่มันเปิดมาเมื่อกี้แล้วมันเต็มแบบมันเต็มช่องอะไรไปนะครับมันจะไปอยู่ในจดหมายอันนี้เดี๋ยวเราค่อยว่ากันเอาเราไปดูก่อนว่ามันมีอะไรมาอีกไหมน่าจะไม่มีแล้วอันนี้อาวุธลับเมื่อกี้เราได้ skill อาวุธลับใช่ไหมอันนี้เป็นอาวุธลับที่เราต้องใช้อะไรประมาณนี้อ่ะแล้วก็กระเป๋ามาอีกแล้วก็กดก่อนเผื่อได้ของดีอ่ะ ผมไม่รู้ได้โอ้โหแม่งได้เยอะอีกแล้วว่ะของเกือบเต็มแล้วอะไรที่เป็นหนังสือแม่งกดเรียนก่อนคือประมาณนี้อันนี้เป็นการเดินอะไรไม่รู้อ่ะปิดไปก่อนอ่าแล้วก็อันนี้กดไม่ได้อะไรกดไม่ได้ก็ช่างมันครับปล่อยไว้อ่านี่กดเรียนรู้ไปก่อนอ่าอ่ะอะไรที่กดไม่ได้ก็ปล่อยมันไปครับอ่ะแล้วก็กดเปิดอ่ะเปิดได้ไหมอ่ะเปิดได้เปิดอีกครับแต่มันจะเต็มนี่ดิมันต้องได้กระเป๋ามาบ้างนี่อ่ะนี่ปกอ่ะมันจะได้เหมือนจะมีกระเป๋านะอันนี้ยาอะไรนี่ก็แดกอ่ะถ้าเพื่อนๆเปิดของมาเยอะมากแล้ว item มันเต็มยังไงเพื่อนๆต้องไปที่คลังครับอันนี้เดี๋ยวผมพาไปที่คลังก็ได้คือมันจะใน map ทุก map อ่ะมันจะมีเขาเรียกว่าคลังอยู่นะเดี๋ยวกด M มันจะเป็นรูปเหมือนกับกล่องสมบัติแล้วทำให้เพื่อนสามารถเอาของไปฝากไว้ก่อนครับเพื่อเราจะได้เปิดของหรือว่าใส่อะไรประมาณนี้คลิปนี้เหมือนเป็นคลิปสอนผู้เล่นเล่นใหม่เลยเพื่อให้เข้าใจแบบพื้นฐานก่อนมันจะได้แบบสนุกคือถ้าไม่มีใครแนะนำสอนนะผมบอกเลยว่าเกมนี้แม่งหนักจริงเหนื่อยใช้คำว่าเหนื่อยมากเพราะว่าระบบมันเยอะมากครับไอ้ส่วนไอ้นี้มันไม่ได้เกมหลุดนะเพื่อนๆปิดปิดไปครับเพราะว่าเหมือนพอกดปุ๊บมัน error อ่ะนี่ประมาณนี้อันนี้ก็กดไปนี่อันนี้ผมก็ไม่รู้อะไรครับนี่ปิดไปนี่คือเหมือนพอเวลาออกมาเรากดนู่นกดนี่มันก็จะเป็นแบบสอนอ่ะเออปิดไปก่อนเพื่อนๆกด M ปุ้มอ่ะแล้วก็เพื่อนๆจะเห็นว่ามันจะมีคลังนี่นะคลังเพื่อนๆสามารถเอาของไปเก็บตรงนี้ได้อ่ะก็เดินไปก่อนครับนิดเดียวมันนิดเดียวแต่ตอนนี้ผมมีเคล็ดลับวิชาครบแล้วนะถ้าผมได้วิชาอื่นมาผมก็สลับอันนี้สักหน่อยครับเนี่ยเป็นสามก็ได้แล้วผมก็เอามาใส่ให้มันสวยงามไว้ก่อนส่วนที่เหลือค่อยไปปรับแต่งเองอันนี้มันเป็น advance ขึ้นไปแล้วมันเป็นขั้นสูงขึ้นไปแล้วมันยุ่งยากกว่าแล้วแต่อันนี้เอาคร่าวๆสำหรับมือใหม่เพราะไม่งั้นผมเชื่อว่ามีคนลบเกมทิ้งแน่นอนเพราะมันยุ่งยากจริงๆมันมันลึกจริงๆมันแบบละเอียดจริงๆเกมนี้มันทำอะไรหลายอย่างมากครับเออไปอันนี้ผมไม่รู้ว่าวิ่งเร็วได้หรือยังนะอ่ามันกระโดดพุ่งได้นิดนึงอ่ะนี่ประมาณนี้อ่ะน่าจะมีคลังตรงนี้อ่ะคนนี้หรือเปล่าอ่ะเราคนนี้อ่าเนี่ยเก็บปุ้มแล้วก็เราเอาของอย่างเช่นซาลาเปาเนี่ยมาเก็บไว้ก่อนเลยครับนี่มันรกแล้วก็เรียกม้าเอาใช้ม้าอะไรที่มันกดไม่ได้นี่เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนอ่าอะไรที่เปิดไม่ได้เก็บไว้ก่อนเรามาเปิดของตรงนี้ก็ได้เออง่ายๆถ้าเพื่อนๆจะมาเปิดของเพื่อนๆมาเปิดตรงนี้ดีกว่าผมแนะนำเพราะว่าอะไรที่มันติดขัดเพื่อนๆจะได้แบบว่าเก็บเข้าไปในคลังก่อนอ่ะแล้วก็ลองเปิดดูครับว่ามันจะเจออะไรต่อปุ่มอ่ะถุงเศษเงินนี้ผมไม่รู้อะไรอ่ากระเป๋าหรือเปล่ากดต่ออ่ะก็ไม่มีอะไรครับแล้วก็ของในกระเป๋ามีอะไรเมื่อกี้ที่เราเปิดมาแล้วมันเต็มช่องมันก็จะเก็บเข้าไปในเมลเพื่อเราก็รับมาก่อนนะอ่ะแล้วก็ดูรับมามันก็จะซ้อนมั้งอันนี้ผมไม่รู้อะไรเหมือนกันอ่ะรับมาก่อนรับมาก่อนมันจะเต็มอีกแล้วว่ะก็เปิดก่อนครับไม่รู้อะไรจริงๆคือแบบยาอะไรก็ไม่รู้ยาอันนี้เหมือนเป็นยา buff อะไรสักอย่างแม่งเก็บก่อนครับเก็บเข้าไปที่อันนี้ก่อนอ่ะสมมติยาบงยา buff เพื่อนไม่รู้ว่าอะไรอันนี้สองวิอ่ะอ่านนิดนึงก็ได้จริงๆอ่านนิดนึงก็จะพอเข้าใจนะเนี่ยเก็บไปก่อนก็ได้ของที่แบบว่ากินแล้วอยู่ประมาณสามวิต่อครั้งอะไรก็สามารถที่จะเก็บไปก่อนเพราะกินครั้งเดียวครับอ่ะแล้วก็ของอะไรที่กดแล้วมันขึ้นแดงๆเพื่อนๆแม่งก็เก็บไปก่อนแล้วอ่ะเก็บไปก่อนเพื่อให้กระเป๋ามันโล่งเอาง่ายๆเพื่อให้กระเป๋ามันโล่งอ่ะแล้วก็ปิดปิดนะ แล้วก็กด B อ่ะแล้วมาเปิดกระเป๋าใหม่ครับเราจะเปิดเพื่อหาของไปเรื่อยๆนะหาแบบกระเป๋าใส่กระเป๋าอ่ะผมจะหาเนี่ยน่าจะเป็นกระเป๋าใส่กระเป๋าแล้วนี่อ่าเพื่อนๆก็จะเห็นกระเป๋าสีม่วงนี้ไหมเพื่อนๆเอากระเป๋าสีม่วงนี้สร้างมาใส่อะช่องมันจะเปิดเพิ่มขึ้นเออประมาณนี้อันนี้สำคัญอ่ะเพื่อนๆกดไปต่อ คือแบบคลิปนี้เหมือนสอนเล่นเลยอ่ะคือ ผมบอกเลยว่าไอ้พวกนี้สำคัญมากไม่งั้นจะเล่นไม่สนุกอันนี้ผมไม่รู้แต่ผมใช้กระบี่คู่อ่ะดาบคู่กระบี่คู่แม่งกดไปก่อนอารมณ์ประมาณนี้อารมณ์เหมือนฝึกอาวุธของเราให้เชี่ยวชาญมั้งอันนี้ผมไม่แน่ใจนะก็กดไปก่อนอ่ะนี้เปิดได้ก็เปิดต่อได้ยาอะไรมาไม่รู้แต่ที่รู้ๆตอนนี้นะครับคือกระเป๋าเรามันกว้างขึ้นแล้วอ่ะเราก็เปิดได้ไหมเปิดไม่ได้อันนี้เปิดได้เปิดต่อถ้าเปิดอะไรได้เปิดต่อแล้วก็มาเปิดที่ใกล้ๆคลังจะดีอ่ะแล้วก็บัวหิมะแดกครับถ้าบัวหิมะถ้าเห็นอะไรที่เป็นคำว่าหิมะบัวหิมะแดกแดกอย่างเดียวเพื่อที่จะแบบจุดจะได้ขึ้นแบบสุดๆอ่ะเราลองไปดูนี่ครับเห็นไหมสิบเอ็ดแล้วก็ฝึกไปครับเพราะเมื่อกี้กินแบบมันปุบปุบปุบเลยคืออ่ะมันเพิ่มปานเร็วมากอ่ะแล้วก็เราไปดูที่ตรงนี้เหมือนมันจะได้ของใหม่อ่ะกล่องอะไรไม่รู้กดไปอ๋อคือเพื่อนๆจะเห็นว่ามันจะมีที่ใส่สองอันใช่ไหมก็ถ้าเพื่อนกดปุ่มเห็นไหมมันก็จะใส่เข้าไปมันจะเพิ่มช่องอันนี้คือง่ายๆบางอันมันเขียนว่าเนี่ยความสามารถคือสามารถเพิ่มปริมาณสิ่งของในหอได้อะไรประมาณนี้มันจะเพิ่มช่องเห็นไหมครับถ้ามีอันนึงก็จะเพิ่มช่อง ไอ้นี้คือคร่าวๆสำหรับเพิ่มช่องแล้วก็ได้ skill มานะครับนี่ skill เราก็ได้มาแล้วคราวนี้อย่างที่บอกเพื่อนๆก็รู้ว่าแต่ละสำนักมันจะมีเซต skill สอง สาม สี่อะไรง่ายๆประมาณนี้เพื่อนๆก็อย่างที่บอกกด J ไปเลยแล้วก็ไปเลือกฝึกอ่ะอันเซตที่สองเมื่อกี้ผมได้เซตที่หนึ่งมาแล้วนะเซตที่สองกับเซตที่สามไว้ก่อนส่วนเซตที่สี่นี่ผมไม่แน่ใจแต่ว่าประมาณนี้ก่อนเพื่อนๆก็จะได้วิชาหนึ่ง สอง สามอ่ะเดี๋ยวผมเอาเซตที่สองมาที่สามเพื่อนไปทำเองคร่าวๆแค่นี้หลังจากนั้นเพื่อนๆก็ไปเรียนรู้ quest รายวันนู่นนี่นั่นก็จะทำให้เพื่อนๆเล่นเกมนี้แบบ เขาเรียกว่า เริ่มต้นได้ดีแล้วอ่ะเริ่มต้นได้ไม่งงไม่ ไม่เหนื่อยไม่แบบท้อไม่แบบไม่มีเพื่อนแต่ถ้าอย่างที่บอกครับถ้าสงสัยอะไรก็ถามเข้าไปในกลุ่มหรือไม่ก็เข้าไปใน Discord ของคนที่เป็นแบบผู้ที่เล่นผู้เล่นเก่าหรืออะไรประมาณนี้ก็อาจจะมีคนที่คอยช่วยเหลือผู้เล่นใหม่อยู่เสมอนะก็เพื่อเพื่ออะไรครับคือถ้ามันไม่ช่วยเหลือผู้เล่นใหม่นะผมจำลองง่ายๆนะ ถ้าไม่มีคนเล่นเกมนี้ก็จะไม่มีค่าเหมือนกันครับมันก็จะแบบวนเวียนอยู่แค่กลุ่มนั้นอ่ะของก็ขายไม่ได้เงินก็ไม่ได้ธุรกิจก็เหมือนกันดังนั้นทางประเสริฐนะใช้คำว่าทางที่ประเสริฐ มึงช่วยผู้เล่นใหม่มึงเรียนรู้มึงบอกเขามึงหาวิธีให้เขาเล่นได้แบบสนุกแบบอะไรประมาณนี้ วัฏจักรสังคมธุรกิจเงินอะไรมันจะหมุนเวียนแล้วก็มีการแบบสนุกขึ้นการชิงตำราได้มันขึ้นกิจกรรมอะไรคนจะได้เยอะขึ้นอะไรประมาณนี้ต้องแบบว่าคิดให้มันรอบคอบนะคิดให้มันแบบว่าหลากหลายแล้วก็เผื่อแผ่ที่สุดแล้วก็เพราะบางคนอ่ะเขาอยากเล่นมากแต่พอเขาเจอระบบที่มันยุ่งยากมันก็เหนื่อยก็ท้อนะเพราะว่าบางคนมาคนเดียวด้วยอะไรประมาณนี้อีกอย่างนึงนะในความคิดผมนะผมว่าเกมเนี้ย มันลึกสุดแล้วณตอนนี้ดังนั้นใครที่ชอบจีนแบบกำลังภายในอะไรประมาณนี้แล้วก็ความลึกของวิชาเกมนี้น่าสนใจแต่ผมบอกไว้ก่อนนะครับมันออกแนวเป็นแบบต้องมาเรียนรู้นะไม่ใช่มาเล่นตอนแรกๆคือไม่ใช่คำว่าเล่นเลยล่ะมันเรียนรู้เลยเพื่อเข้าใจพอเข้าใจหลังจากเรียนรู้เราก็จะกลายเป็นเล่นแล้วก็เสพบรรยากาศแล้วก็ซึมซับอะไรประมาณนี้อ่ะนี่ผมจะเรียนรู้เซตวิชาที่สองให้เพื่อนๆดูนะอ่ะผมก็กดเนี่ยมันก็จะเริ่มเซตวิชาที่สองแล้วนะอ่ะนี่ผมก็กดไปกดไปเรื่อยๆเลยครับนี่เรียนรู้วรยุทธ์ใหม่กดไปอ่ะเห็นไหมมันจะบอกอันนู้นนี่นั่นจริงๆอ่านตรงนี้ก็พอเข้าใจได้ครับแต่ผมจะข้ามไปเร็วๆอ่ะแล้วผมจะไปแบบเร็วๆเลยเพื่อให้เพื่อนดูอ่ะกดไปนี่ขอบคุณผู้อาวุโสอ่ะมันเหมือนจะให้อะไรเรามาแล้วก็กด B ดูครับอ่ะเขาได้เซตวิชามาแล้วก็กดเรียนรู้ก่อนอ่ะถ้าเป็นหนังสือแบบเนี้ยให้เรียนรู้ก่อนเป็นเซตวิชาแน่นอนอ่ะเรียนรู้ไปนี่ปุ่มสองเล่มใช่ไหมเพื่อนๆกด K ครับอ่ะเพื่อนๆกด K ปุ่มเพื่อนๆก็จะเห็นว่า B เดียวอ่าเห็นไหม B คู่อ่ะมาสองอันแล้วนะ B เดียวกับ B คู่แต่ว่ายังมาไม่หมดแล้วก็เพื่อนๆจะสังเกตว่ามันจะให้อาวุธมาด้วยสำนักหนึ่งใช้อาวุธได้หลากหลายอย่างเช่นใช้กระบองใช้ดาบใช้กระบี่อะไรแบบนี้แล้วแต่นะหรือว่าจะใช้หมัดคราวนี้ได้กระบี่เดี่ยวมาผมลองใส่ B เดี่ยวก่อนอ่าแล้วคราวนี้เดี๋ยวผมจะเอาเซต B เดี่ยวมาวางอ่ะผมก็กดสลับไปสามก่อนแล้วกันอ่าแล้วผมก็กด K เอา B เดี่ยวมาแบบอ่าเท่าที่มันมีก่อนแล้วกันนะใส่ไปก่อนอ่าเอาอุ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นคือกระบี่มึงแบบร้อนแรงมากเลยนะคือ ยังไม่คมนี่คือแบบว่าลั่น skill แล้วอ่ะเดี๋ยวดูใหม่กดไปปุ้มกดกดกดอ่าก็จะได้วิชามาหรือเปล่าไม่รู้กดถ้ามันเป็นเหลืองๆกดถ้ามันเป็นสีขาวๆแบบนี้มาดูก่อนครับว่าวิชามันเข้ามาอ่าวิชาเข้าก็เรียนรู้ไปก่อนนี่เรียนรู้และเกมนี้เดี๋ยวผมเรียนรู้แป๊บหนึ่งผมจะบอกอีกมันจะมีเรียนรู้ในวิชาอีกนะเพื่อนๆกด K ดูดีๆนะ เนี่ยวิชาขั้นหนึ่งแม่งก็ต้องไปฝึกฝนอีกนะคือต้องเลือกฝึกของวิชานั้นอีกคือไอ้ตรงนี้ผมบอกเลยว่าเริ่ม advance แล้วดังนั้นผมขอข้ามเพื่อนๆต้องไปเรียนรู้แต่เอาแค่เริ่มต้นก่อนอ่ะผมได้กระบี่เดี่ยวมาเมื่อกี้ใครวิ่งผ่านหน้าก็นี่เสียววูบเลยครับเกมนี้เสียวเหมือนกันนะครับแบบยืนๆอยู่อาจจะวูบได้ก็อ่ะบีเดียวอ่ะมีอันนี้ก็เอามาลงมาอ่ะแล้วก็อะไรอีกอ่ะก็คือเอาลงมาให้ครบๆนั่นแหละครับอ่ะนี่ก็ลงตามนี้เลยก็ได้สีเขียวอ่ะผมก็ลงแล้วอ่ะแล้วก็อันนี้ ลงไป ลงไป ลงไปก็ไปอ่านเองนะว่า skill นี้มันอะไรยังไงอ่ะปุ่มแล้วก็อ่ะหลังจากที่เราตั้ง set skill แล้วใส่กระบี่เดียวแล้วเราก็ลองคลิกตรงนี้ครับมันก็จะไปฝึกง่ายๆมันจะวนเวียนอยู่กับ quest แล้วก็การฝึกอะไรเนี่ยอ่ะเราก็ลองไปครับเพื่อที่จะไปตี เอ็น พี ซี นะเพื่อให้มันผ่าน quest อ่ะแล้วก็ไปรับคัมภีร์ต่อจนมันครบตรงนี้ครับจนมันครบแถบนี้อ่ะกระบี่เนี้ยเนี่ยแถบนี้ครบครบครบก็จบแล้วครับเพื่อนๆก็จะได้เซตวิชาที่แบบครบในระดับหนึ่งแล้วนะหลังจากนั้นก็จะเล่นเริ่มสนุกแล้วครับอ่ะนี่ก็กดมาอ่ะก็ลองดูครับมันให้ผมทำอะไรนี่ทำอะไรวะอ่ะกดเซตวิชาที่มันนี่นี่โอ้โหบีเดียวโอ้โหมีงัดด้วยผมกดไม่ทันนะแต่ว่ามีงัดยังไง ลอย ยังไง อ่ะตายห่า ตายห่าแบบไม่รู้ตัวอะไรประมาณนี้อ่ะหลังจากนั้นเราก็กดไปที่ quest ตรงนี้เพื่อที่จะวิ่งไปหาศิษย์พี่ที่เขาแบบให้วิชาเรามานั่นแหละเพราะว่าเขามาให้ลองตีกับศิษย์น้องอะไรแบบนี้แล้วก็เรียนรู้วิชาใหม่ไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะครบแค่นี้เพื่อนๆก็จะมีเซตหนึ่งเซตสองอะไรประมาณนี้แล้วแล้วก็ไปหาเซตสามเองก็หลังจากนี้เพื่อนๆก็จะเริ่มเล่นสนุกแล้วแล้วก็เรียนรู้เองนะนี่โชคดีนะไอ้ศิษย์น้องอะไรแบบนี้อ่ะถ้ามีสีเหลืองก็กดไปอ่ะประมาณนี้แล้วก็ถ้ามันเข้ามาในตัวอีกก็เรียนรู้อ่ะเห็นไหมมันจะเข้ามาอีกเล่มหนึ่งเพื่อนๆลองสังเกตตรงนี้นะพอเรียนรู้ปุ๊บก็เอามาวางผมคิดว่ามันจะเข้ามาแล้วกระบี่เดียวอ่ะนี่อ่ะอันแรกเลยก็วางไปเลยครับจะได้ครบๆอันนี้เป็นอันที่สามนี่อ่ะผมไปวางอันที่สองทำไมอ่ะสามวางให้มันตรงๆนะครับนี่อ่านี่แล้วก็นี่อ่าแล้วก็นี่อ่าประมาณนี้แล้วก็มันให้ไปแบบชี้แนะอีกแล้วก็คือไปตบกับรุ่นศิษย์น้องที่อยู่แถวๆนี้ครับเพื่อเอาวิชามาให้ครบๆครับนี่อ่ะไปดูครับ ก็ประมาณนี้เพื่อนๆทำครบเดี๋ยวผมทำให้ครบเลยแล้วกันเพราะว่าไหนๆก็ทำแล้วจะได้แบบคร่าวๆตรงนี้ผมแค่แนะนำแค่ตรงนี้นะผมแค่บอกว่านี่คือเริ่มต้นของความแบบ เริ่มเรียนรู้แล้วเริ่มทำ quest ได้แล้วยังไม่พูดถึงอย่างอื่นเลยนะเอาแค่วิชากับเบื้องต้นก่อนอ่ะนี่กดไปปุ้มอ่ะแค่นี้อ่ะอันนี้มันให้กูทำอะไรเนี่ยอ่ะตัดการหรือเปล่าไม่รู้ครับตีไปก่อน ถ้างัดได้ก็จะมีแบบคลิกก็ได้นะคือแบบแค่คลิกก็ได้นะอ่ะประมาณนี้มั้งแค่แบบตีมั้งมามาออก skill เฉยๆแบบรับมาแล้วก็ออก skill มั้งแค่นี้แล้วก็กลับไปหาศิษย์พี่แล้วก็เอาวิชามาให้ครบแค่นั้นแหละครับตรงนี้เหมือนสอง สามอะไรน่าจะง่ายแล้วไม่เหมือนกับหนึ่ง หนึ่งนี่เขาสอนเราแบบมีบล็อกด้วยอะไรคือโกดอะไรคือตัดการ์ดส่วนสองกับสามเขาคิดว่าเราเข้าใจตรงนั้นหมดแล้วเราแค่มาเอาวิชาครับอ่ะเห็นไหมมันก็จะผ่าน quest ก็โชคดีนะไอ้ศิษย์น้องเออปุ้มนี่ก็กดต่อครับถ้ากดได้ก็กดกดไปเลยอ่ากดไปอีกถ้ากดได้ก็กดไปก่อนกดไปเรื่อยๆอ่าบูมกดไปอีกอ่ะ ขอวิชานี้ผู้อาวุโสอ่ะกดไปอีกอ่ะจริงเหรออ่ะกดไปกดไปอีกผู้อาวุโสอาวุธชนิดอ่ะได้สิอ่ะกดไป กดจนกว่าแบบมันจะรับไม่ได้อ่ะนี่น่าจะหมดแล้วก็เรียนรู้ก็น่าจะเป็นแบบ ulti กับ skill ที่มันขาดไปครับนี่กดไป แค่นี้เพื่อนๆก็จะได้วิชามาไปดูกดตัว K อ่ะเห็นไหมกระบี่เดี่ยวครบหมดเลยเพื่อนๆก็จับวางเลยครับนี่จับวางเห็นไหมผมวางปุ๊บอันนี้มีอันสุดท้ายประมาณนี้ นี่ นี่ประมาณนี้อ่า แค่นี้เพื่อนๆก็จะได้วิชาครบแล้วของกระบี่เดี่ยวส่วนตียังไงผมไม่ต้องทำให้ดูนะคือเพื่อนๆไปลอง skill เองก็ได้ครับนี่อ่านี่มีการพุ่งไปก็เพื่อนๆกระโดดสองครั้งแล้วก็กดพุ่งไปนี่เออมันก็จะมี stamina อยู่นะอันนี้ผมสอนนิดนึงก็ได้เผื่อจะได้เร็วขึ้นนี่ประมาณนี้ นี่ของสำหรับ tier สามนี่นี่ยังไงนี่อืมปั๊บอืมมีงัดด้วยนะอืมอืมประมาณนี้ครับคือตอนต่อสู้อ่ะเพื่อนๆตั้งการ์ดเพื่อนๆกดอย่างนี้ก็ได้นี่ตีอย่างนี้คือไม่ต้องรีบมากครับเนี่ยให้เป็นจังหวะอย่างนี้อ่าอย่างนี้อย่างนี้คลิกอย่างนี้ก็ได้นะเออประมาณนี้ก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆก็จะมีวิชาแล้วก็เล่นได้แบบไม่งงมากในเบื้องต้นนะครับก็ประมาณนี้สำหรับเกมเก้าหยินผมเอามาฝากกันเพราะว่าผมเข้าใจเลยว่าบางคนเข้าในเกมมาแล้ว จะลบเกมไม่ผิดครับ คุณไม่ผิด ผมก็สนับสนุนให้คุณลบเกมเอาไม่ใช่ไม่ใช่หยอกหยอกหยอกก็คือ ถ้าเพื่อนๆเข้าใจแค่นี้ เพื่อนๆก็จะเป็นจุดเริ่มต้นในการที่จะไปเล่นต่อแล้วก็เรียนรู้อะไร เพราะบางคนเข้าใจแหละว่ามันยุ่งยากจริง แต่นี่คือทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยที่ผมมาแนะนำในคลิปนี้นะ ต้องขอบคุณคุณนนท์อ่าแล้วก็หลายๆคนใน Discord อ่าอ่าอะไรวะ ชื่ออะไรแล้ววะแม่งเพื่อนกูกูจำไม่ได้อ่าเจนอสหลายคนอ่ามีให้เครดิต อ่าโจ๊กหมูโจ๊กหมา คุณแซมโอ้เยอะแยะคือ Discord ที่เล่นด้วยกันมาหลายปีนะ พวกนี้คือพวกเซียนของจริง คือก็เข้ามาสอบถาม ถ้าไม่เข้าใจอะไรก็อาจจะเข้าไป Discord ของ Moonlight Blade ก็ได้นะ คนที่ฟังอยู่อาจจะบอกเฮียอะไรเนี่ยกูจะเข้ามาเล่น Moonlight Blade แต่ทำไมใน Discord มีแต่เกมเก้า ช่วงนี้ Moonlight Blade ยังไม่เปิดนะ เห็นว่าจะเปิดเซิร์ฟซีนะ มีข่าวนิดนึงนะแย้มๆมาแล้วกันนะ Moonlight Blade Mobile กำลังจะเปิดเซิร์ฟสี่อันนี้แย้มๆนะอ่าจริงไม่จริงไม่รู้ แต่ว่ามีเปอร์เซ็นต์แบบเกิน ห้าสิบ ใช้คำว่าเกิน ห้าสิบกำลังจะเปิดเซิร์ฟซีแต่ว่าระหว่างนี้ก็เล่นเก้าหยินก่อนนะครับเออประมาณนี้คือเขาไม่ได้จ้างนะครับแต่ผมอยากพูดอะไรประมาณนี้ จริงๆเขาไม่ได้จ้างอันนี้ผมย้ำสามรอบแล้วเขาไม่ได้จ้างครับ แต่ว่าอย่างที่บอกเกมกำลังภายในอะไรประมาณนี้ ผมต้องทำอยู่แล้วถึงไม่จ้างผมก็ต้องทำเพราะว่าผมอยากให้ community เกมแนวนี้มันดีขึ้นมันมีคนสนใจขึ้น แล้วก็อยากให้คนที่เขาชอบแนวนี้รู้จริง ๆ ว่าเออมันมีเกมแบบนี้ มีเพื่อนที่เล่นเกมแนวนี้มันเยอะนะมีหลากหลายเกมนะคือ ปีเนี้ยปี สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม เนี่ยผมบอกเลยว่าไม่อดตายในเกมจีนมีให้เล่นเยอะมากไหนจะล่าสุดเปปาร์คเปิดมังกรหยก เอ็ม turn-based ไหนจะกระบี่เย้ย Mobile ก็เล่นได้ ไหนจะเก้าหยิน comeback เซิร์ฟสองไหนจะมูนที่จะมีโอกาสจะมาเปิดไหนจะเกมจีนที่เราอาจจะมุดไปเล่น อาจจะมีการดีดีก็โอ้โหเยอะแยะ คือเอาง่ายๆนะ ดีขึ้นกว่าแต่ก่อนเยอะมาก community ของคนที่เล่นเกมจีนกำลังภายในแล้วก็อะไรประมาณนี้ โอเค คลิปนี้ยืดยาวแต่อยากจะบอกว่าสาระจริงๆ คลิปนี้ตั้งใจ อยากให้หลาย ๆ คนเล่นเก้าหยินได้แบบสนุกแล้วก็พื้นฐานพอได้ แล้วก็จะเริ่มถึงความมันขึ้นไประดับหนึ่งก็เลยมาทำคลิปนี้ จริง ๆ ก็ไม่ค่อยอยากทำอยากให้ไปดูคนอื่น แต่ว่าไม่เป็นไรครับดูผมแล้วก็ดูคร่าวๆ เพราะผมบอกแล้วว่าผมจะไม่ทำอะไรลึก ๆ แน่นอนหรือว่าแยกอะไรที่มันนอกเหนือจากนี้แล้ว หลังจากนั้นเพื่อนๆ ไปติดตาม channel ที่ผมแนะนำเอาเองอย่างเช่นเก้าหยินโซฟาคนนี้ก็ของจริงครับเขาบอกเลยว่าของจริงอะไรก็แล้วแต่ไปติดตามไปดูคลิปทีละนิดทีละน้อยของเขา สิบ นาที ห้า นาทีอะไรประมาณนี้เขาอาจจะแยกเป็นแบบ quest อุ้มคนทำยังไง quest ขโมยคัมภีร์ทำยังไงเล็กๆน้อยๆนะ quest แบบสืบทำยังไงอะไรก็ไปดูแล้วก็ทำความเข้าใจจิตมารคืออะไร เงินบนคืออะไรเนี่ยถ้าเขาอธิบายเรื่อยๆเพื่อนๆไปดูนะทีละ step step นะผมคิดว่าผ่านไปประมาณหนึ่งเดือนเพื่อนๆสนุกกับเก้าหยินเอาเก่งสุดสองอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์เพื่อนๆเริ่มมันเริ่มมีการ พี วี พี แล้วตบตีแย่งชิงวิ่งราวขโมยคัมภีร์สำนงสำนักและผมบอกเลยว่าขโมยคัมภีร์สำนักนี้ก็ของจริงเหมือนกันถ้าได้ของดีมาขายได้ ห้าพัน หกพัน หมื่นหนึ่งโอ้โหเล่นวันสองวันได้เงินหมื่นได้เงินแสนอะไรประมาณ เหมือนกับกูมาขายตรงอะครับ จริงๆไม่ใช่ <laughs> ประมาณนี้มันมีคนได้จริงผมก็เลยพูดไปนะ เพราะว่าถ้าไม่มีข้อมูลผมก็คงพูดไม่ได้ ได้เงินพันเงินแสน เอ้ย ได้เงินพันเงินหมื่นมีอยู่จริงครับ แต่เงินแสนนี้ก็อนาคตอาจจะมีรวมๆกัน เอออาจจะเป็นไปได้ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ก็ขอให้เล่นเก้ายินเก้ายินด้วยความสุขแล้วก็ความสนุกสนานนะครับ แล้วเจอกันครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย <laughs> ขอให้เล่นได้สนุกนะ เล่นให้แบบสนุกนะ ไม่แบบไม่ไม่ต้องกำหมัดไปเล่นไปนะครับ ขอให้เล่นด้วยความสนุกความสุขจริงๆครับ แล้วเจอกันครับ ไปแล้ว